นั่นมันอะไร นกพิราบ โอ้ มองไกลๆคิดว่าหนามอะไร นกพิราบ โอ้ มอเตอร์เวย์ครับกาญจนบุรีบางใหญ่ ช่วง ช่วงขาเข้า ทางขึ้น จังหวัดกาญครับช่วงเริ่มจากจังหวัดกาญ นี่ก็เป็น <coughs> ไม่โฟกัสด้วย ทางข้ามแยก แล้วตรงไปก็ไป ท่าเรือพระแท่น โอเค ธรรมชาตินะครับทุ่งนา เวลา ช่วงเช้าครับประมาณ แปดนาฬิกาเก้านาฬิกา